BG GOAL นี้ครับเราพาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ครับ บางกอกกล๊าส FC ครับเปิดบ้านต้อนรับทีม Air Force Central FC เกมที่ผ่านมาต้องบอกว่าทีม The Rabbit ครับพลาดท่าบุกไปแพ้กับชลบุรีมาส่วนทีมเยือนครับเปิดบ้านเสมอกับ BC เทโรศาสนะ คู่นี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของเมืองปทุมธานีครับ อยู่ในเขตจังหวัดปทุมเหมือนกันครับ BG นี่เป็นเขตธัญบุรีครับส่วนทางด้าน Air Force เนี่ยเป็น ลำลูกกานะครับ เกมนี้ BG ยังยึดผู้เล่นตัวหลักครับรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนี่ลงนำทัพลูกทีมเหมือนเดิมครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวผู้เล่นค่อนข้างจะเยอะครับแต่เกมนี้ครับอิสวะสิงห์ทองดาวเตะตัวเก่านี่เป็นกัปตันทีมแรกธงกับทางด้านธีรเทพนะครับ ก่อนเกมก็มีการรวมใจกันเหมือนเดิมครับ เริ่มเกมเนี่ยเป็นทางด้านทีมเยือนได้บุกก่อนครับบุกจากขวาไปซ้าย แต่จังหวะลุ้นแรกครับเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านบางกอกกล๊าสครับจังหวะนี้ครับ ฟลาเวียนมิชเลนี่ไหลมาแล้วเป็นทางด้านสุภเสกครับ ได้ยิงที่เสาแรกครับต้องบอกว่าวัชรพงษ์บุญชันนี่ ยังดักทางได้ถูกครับ หลังจากนั้นแอร์ฟอร์สพยายามบุกเช่นกันครับ จังหวะโหม่งของโจเซฟไทเลอร์ลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบ บีจีต้องบอกว่าเป็นฝ่ายที่ครองเกมได้มากกว่าครับรวมถึงไปถึงจังหวะนี้ครับเป็นจุดโทษเลยครับ บอลตักมาของฟาเวียนิเชเลนี่ครับและชาตรีนี่ถึงบอลก่อนทางด้านสลาวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับ แล้วเจ้าแฟลตไปทำฟาวล์เป็นจุดโทษเลยครับ และโกลสังหารเป็นธีรเทพแต่จังหวะนี้ครับแม่วัชรพงศ์ครับ พุ่งถูกทางครับเซฟลูกยิงของลีซอไว้ได้ครับ พลาดโอกาสขึ้นนำครับเจ้าบ้าน หลังจากนั้นในเกมก็ยังโมเมนตัมเดิมครับทางด้านทีมเจ้าบ้านยังบุกหนักจังหวะผ่านของทางด้านธีรเทพให้ฟลาเวียนยิงลูกนี้ครับแม่เหมือนจะโดนหลอกเสียจังหวะครับแต่วัชรพงษ์นี่ยัง ผวาไปปัดทิ้งได้ครับ ยัง0-0นะครับจังหวะลุ้นของทางด้านเจ้าบ้าน หลังจากนั้นครับแม้จะครองเกมได้มากกว่าแต่ไม่มีประตูเพิ่มครับจบครึ่งแรกนี่บางกอกกล๊าสยังเสมอกับแอร์ฟอร์สอยู่0-0ครับ ครึ่งหลังต้องบอกว่ารูปเกมยังเหมือนเดิมครับ และเริ่มเกมมาไม่ทันไรนี่ทางด้านชาตรีได้ยิงแล้วก็เป็นประตูเลยครับ1-0ครับ ชาตรีฉิมทะเลครับตวัดยิงลูกนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกปลดล็อกของทีมและเป็นลูกแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับ1-0เลยครับเรียกเสียงเฮได้แต่ช่วงต้นครึ่งหลังครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ จังหวะผ่านของลาซาลัสแล้วเป็นดาโก้ทาเซฟสกี้วิ่งหลอกครับชาตรีนี่ตวัดยิงเลยครับ โอ้โห บอลเช็ดคานเข้าประตูไปอย่างสุดสวยเลยครับลูกนี้ 1-0 ครับนาทีที่47ชาตรีฉิมทะเล1-0ครับ ขึ้นนำแล้วครับ หลังจากนั้นทีมเยือนพยายามเปิดเกมสู้และฟรีคิกของโจเซฟไทเลอร์ลูกนี้ครับยังไม่ผ่านมือนฤทธิ์ทวีกูลครับ และจังหวะสวนกลับของทางด้านมาลกลาสครับองค์อาจพรประเสริฐ killer pass ลูกนี้มาให้ทางด้านชาตรียิงลูกลักษณะเดิมครับแต่หนนี้ไม่ต้องเช็ดคานครับเข้าประตูไปเลยครับ2-0ครับชาตรีฉิมทะเลครับ ประตูที่2เขาในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่2ของบางกอกกลาส FC ครับ ดูจังหวะนี้อีกครั้งนึงครับจังหวะผ่านขององค์อาจพรหมประเสริฐต้องบอกว่า จ่ายให้อย่างเฉียบคมนะครับและคนยิงนี่ โอ้โหต้องบอกว่าประตูนี่ไม่ต้องเซฟเลยครับ2-0นาทีที่75ครับชาตรีฉิมทะเล ออกซาร์ดุการมาเป็นประตูแรกและประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับเจ้าหนุ่ม หลังจากนั้นเนี่ย บีจีจะได้ประตูที่3ครับจังหวะผ่านของทาเซฟสกี้แล้วเป็นทางด้านลาซาลาสครับโอ้โห speed ตั้งแต่เกือบครึ่งสนามครับ พาบอลเข้าไปยิงในเขตโทษลูกนี้ครับ ยังเข้าหน้าต่างครับ จังหวะยกมาลูกนี้ครับโอ้โห ถ้าเป็นประตูจะสวยมากครับตามชิ่งวันทูกันและจังหวะสุดท้ายนี่สุภเสกครับไปยิงใต้บอลไปนิดนึงครับ หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับหมดเวลาการแข่งขันบางกอกกลาส FC ครับเปิดบ้านเอาชนะ Air Force Central FC ไป2-0ครับ
ก็ที่จริงก็น่าจะ ง่ายสำหรับในช่วงครึ่งแรกแล้วนะครับผมในครึ่งแรกเนี่ยหลังจากที่เราพลาดจุดโทษไปทำให้เกมค่อนข้างจะยากขึ้นนะครับผมก็ครึ่งแรกเนี่ยเราเคลื่อนที่น้อยโดยเฉพาะแดนสุดท้ายเนี่ยค่อนข้าง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวคนไม่มีบอลเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับทำให้ จากตรงกลางไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดนะครับพอครึ่งหลังเนี่ยเรามีช่องค่อนข้างเยอะทำให้เรา สร้างสรรค์เกมรุกได้แล้วก็มีโอกาสที่ได้ประตูเพิ่มเติมนะครับครึ่งหลังก็เคลื่อนที่ได้ดีกว่านะครับแล้วก็แม่นยำในจากตรงกลางไปสู่ข้างหน้าทำให้มีสกอร์ ก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับที่ได้3แต้มสำคัญในบ้านนะครับผมซึ่งตั้งเป้าไว้ อยู่แล้วนะครับผม ก็แมตช์หน้าก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยที่ต้องออกไปเยือนเมืองทองครับ ก็ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าแต้มก็ยังไม่ได้ห่างนะครับผมนะครับนั้นความใกล้ชิดระหว่าง แต้มเนี่ยค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับผมนั้นมันเราก็ยังคงเน้นแมตช์ต่อแมตช์นะครับมันอันดับ 5 อันดับ 6 ยังมีโอกาสทั้งนั้นนะครับผมครับตอนนี้ยังบอกว่าความแข็งแกร่งของ back four คือเราเนี่ยยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผม ก็พยายามจะ เน้นแมตช์ต่อแมตช์เพื่อให้คุณภาพของทีมดีขึ้นนะครับแล้วก็ รักษาคุณภาพของการเล่นไว้ได้ให้ได้ตลอด